เอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม หก บาทมีอะไรนะฮะ อันนี้เกมราคา หก บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเกมนี้จะมีอะไรนะครับ การเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆครับผม แค่เดินไปที่ประตูครับ นี่เห็นไหมอ่ะ แน่ ไม่มีสิ่งกีดขวาง เฮ้ย ก็ง่ายๆครับผม ก็แค่เดิน เนี่ยฮะ เดินเข้าประตูนะครับผม โดยที่เราเนี่ยจะต้อง เอ้า มันไม่โดนอะ เนี่ย แล้วไปไง คุณจะไปยังไง เอ้า แล้วผมจะโดดยังไง อย่าบอกนะ ใช่อย่างที่คิดไว้ไหมเนี่ย ใช่ใช่ไหม <laughs> อะไรวะเนี่ย มาครับด่านต่อไป เอ้า โอเค อันนี้ ฮึบ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว มีอะไรอะ กระโดดยากด้วย ต้องกะพอดี โอ้โห จะถึงกี่โมง ขอหน่อยเถอะ โอเค เออ อะไร อะไรแวบๆเมื่อกี้ ฮึบ ฮึบ เอ้า ผมว่าตรงนี้มันมีอะไรปะไอ้โล่งๆเนี่ย เนี่ย ไอ้ตรงโล่งๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย ลองไปดูแล้วกัน มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ เนี่ย เฮ้ย มีจริง เห็นแวบๆ โอ้โหแล้วกระโดดอย่างแม่นเลย โอ้โห โอเค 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 ผ่าน โอ้ยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหน อันนี้คือไปไหน เหมือนเดิมปะล่ะ อ่า เหมือนเดิม กระโดด What เหมือนเดิมปะเนี่ย ไม่ให้ไป โอ้โห ไม่ให้ไปด้วย แล้วจะจำได้ไหมมันอยู่ตรงไหนมั่ง อ่ะ ตรงนี้อ่ะ โอเค กระโดดก่อนแล้วไป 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 ได้ได้ได้ อันนี้สบาย อีกไหมนะ อีกแล้วเหรอ เราแวงไปหมด ถึง ถึง สบาย เอาละฮะ ต่อต่อต่อด่านนี้ ผ่านนี้ไปกี้ได้ อันอื่นคงไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง เฮ้ย เอาไม่ถึงเหรอ ต้องถึงดิ เอ้า ไปไงวะเนี่ย ย้อนหลังเหรอ ไม่ใช่ กระโดดสั้นไปเหรอ สมมติว่าผมก็เอ้า ถึงกี่โมงอะอันเนี้ย ถึงกี่โมง อ่า โอเค โอ้โห แม่ง เฮ้ย เป็นงูเลยอันนี้ ลองเดินไปแล้วกันนะ โอ้ มีดักข้างหน้า ฮึบ แน่ๆ ตรงนี้เปล่า มีหรือเปล่า นี่ อยู่นี่เหรอ นั่นแน่อันแน่กูจำไม่ได้ละ อยู่ไงมั้งเนี่ย เออ จุด อ้าว ใจเย็นๆใจเย็นแค่นี้ ชิวๆ โอเค อันนี้ตรงไหนวะเนี่ย แถวๆนี้ปะนี่นี่ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้ อุ้ย ไม่เจอ ดักก็เปล่าครับ ไม่มีดักเหรอ ดักแน่เลยวะตรงเนี้ย แน่ๆ อุ้ย ข้างล่างไม่โดนเหรอ ระแวงไปเอง เราระแวงไปเองอะ เอาละครับ เดี๋ยว เอาเลยล่ะ อ่า โอเค ผ่านได้ สวย ฮึบ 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 คนดูบอกดูอะไรอยู่ คนดูบอก ดูอะไรอยู่ครับเนี่ย ไอ้อยู่นี่มันมีวะเนี่ย เกือบ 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 อืม โอ้ย มันจะถึงแล้วอีกนิดเดียว โอ้โห โดนเลย โอ้โห ผมกะผิดมา เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ใจเย็น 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 ใจเย็นเลย ค่อยๆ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 เลย ค่อยๆอ่า โอเค ถ้ามันเห็นอยู่อ่ะ ก็ไม่ยาก ถึงว่า นี่นี่ โอ้ตรงไหนวะ โอเค <laughs> ไม่ต้องค่อยๆเดินเหรอเฮ้ยเอางั้นปะล่ะ ได้นะ ต้องค่อยๆเดินอ่ะ ต้องค่อยๆเดินอ่ะ เนี่ย โห เดี๋ยว ไปยังไง เฮ้ยถึงอ้าว ถึงเฉย นี่ไงแน่ แน่ แน่ ยังยังยังนะ ยังนะยังนะ ยังนะ ยังนะยังนะ ยังนะ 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 โดนหลอกละ ฮ่า <laughs> โอ้โหอันนี้ยังไงอะ ฮึบ โอ้ยก็เอาทีเผลอไง ฮึบ โอเค โอเคเยี่ยม เยี่ยมมาก ฮึบ ฮึบ ชึบ ชึบโอเค ผมมองว่านะน่าจะไปทางนู้นอะ เนี่ย เจสผ่าน สักที เอ้ยโอ้โหเกือบเกือบ what ไปยังไง เดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยว ถ้าเรากระโดดมันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนโหมดเหรอ โอ้โหยาก ถ้าเดินไปแบบอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่ อืม เอ้า ยังไม่โดน แต่ข้างล่างนี่โดนแน่ เนี่ยอันเนี้ยโดนแน่ เฮ้ย ไม่โดนเหรอ เอ้า อะไรวะ เอ้าผ่านเฉย ระแวงไปหมด เดี๋ยวมันไปไงอ่ะ อันนี้ ไปยังไง แป๊บนึง ผมนี่วอร์มมือแป๊บ อ่า วอร์มมือก่อน วอร์มมือ ไป เกมหกใหม่ เกมเยอะแยะ เล่นเกมยากๆโอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้ <laughs> ก็ใครที่เกิดชื่นชอบเกมหกบาทนี้นะฮะก็ ไปหาโหลดที่ Google Play นะครับ Play Store นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ฮะอืมนะฮะ ใครอยากเล่นลองดูฮะ ไปนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ